สวัสดีครับพบกับผมเต้เลช Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Game Prince of Persia Two Thrones เป็น part ที่สามแล้วนะครับผม เอ่อขอสรุปสถานการณ์นิดนึงนะครับ part ที่แล้วเนี่ย เจ้าชายพบว่าแขนของแขนซ้ายของตัวเองนะครับที่มีเนี่ย สังเกตนะครับที่มีโซ่พันแล้วก็ ถูกทรายแห่งเวลาซัดเข้าไปแขนงหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้
Ridiculous! While you stand and admire the scenery, your enemy grows stronger.
จับแย่งกูพูดสิฟ้า โอเค ก็นั่นแหละครับเเสียง Overvoice เมื่อกี้เป็นเสียงของ Dark Prince นะครับผมเป็นปีศาจทรายที่ บางจังหวะเนี่ย สามารถยึดร่างเจ้าชายได้อ่ายึดร่างควบคุมได้ครับผมอืม ก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าชายจะหาทางไปตามหาวิเซียนะครับผมเพื่อจบเรื่องก็มาต่อกันเลยแล้วกัน ไม่อยากเสียเวลา โอเค ค่อยๆย่องมาแล้วก็ ชูบ โอเคต้องรอจังหวะนิดนึงครับข้างล่างมัน โอเค คอโล่งไหมครับคอโล่งไหมครับโอเคตรงนู้น ไปไป อ๋อ โอเคครับผมเป็น cutscene โอ้ โอ้ อา อ๋อมีทุมีธนูปริศนาช่วยเราไว้นะครับผม อืมหาไม่เจอใคร
What is this?
นี่อะไรเนี่ย
Someone helping us.
มีบางคนช่วยเราใครอยู่ตรง
Who is there?
นั้น
You have done me a great service. Show yourself, that I might thank you.
ใครอยู่ตรงนั้นแสดง ตัวออกมา
So very strange. I wonder. No, it is silly to think such things.
โอเคก็เจ้าชายก็พูดประมาณว่า ใครอยู่ตรงนั้นขอบคุณที่ช่วยแสดงตัวออกมาผมจะขอบคุณเนี่ยคุณอย่างมากอะไรก็ว่ากันไป
I've seen cats with greater skill.
ฮะเอามันเห็นแล้วเหรอ โอ้เวน เห็นได้ไงวะ โอเคครับซวยหนักแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวนะผมหาจังหวะแป๊บหนึ่งคือจริงๆอ่ะเราต้อง ไม่ทำให้มันรู้ตัวนะแล้วก็เนี่ย ต้องพยายาม โอ้ โอ้ สว่างวาบ เฮ้ย เอา เอาไม่ถึงเหรออะไรวะ โอ้ชีวิต ครับทรายหมดไปสามเม็ดแล้ว จริงๆอ่ะมันต้องโอ้โหเต็มหน้าไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะครับ คือจริงๆอ่ะมันต้องไม่รู้ตัว ก็อย่างที่เห็นนะครับถ้ามันรู้ตัวโอ้โหคราวนี้กระโดดไม่ผ่านเลย งานหยาบเลยครับ โอ้ต้องรีตั้งแต่เปิดคลิปเลยเนี่ย แต่ก็ฆ่ามันเงียบๆนะโอ้โหโอ้ได้ละไอ้บ้าเอ้ย มา ไปก่อนเลยมึง โอเค ของง่ายกับชีวิตหน่อยครับผมนี่ในกรณีที่สู้ที่สูงนะครับการเบี่ยงศัตรูลงไปเนี่ย ก็เป็นทางเลือกเหมือนกัน โอเค จริงมันต้องไม่เห็นนะผม พลาดตรงไหนวะเนี่ย
No more rooftops.
ไม่มีห
Indeed.
ลังคาแล้ว
Irritating little detour. But let us be on with it. Head down to street level and we will look for a way to regain the rooftops.
You are an insistent inner voice, aren't you?
Well, someone has to make the decisions.
โอเคครับผมก็มันไม่มีทางไปต่อบนหลังคาแล้วครับไอ้ Dark Prince ก็เสนอให้ ไปถนนลงไปบนถนนก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวหาทางกันไปต่อกันอีกที โอเคโอเคโอเค โอเค อืมมามามา โอเคเรียบร้อยครับผม เก็บเดี๋ยวนะผมสำรวจนิดนึง โอเคไม่มีอะไร อ่าเก็บอาวุธ โอเคเอาอาวุธมาก่อน คือเกมนี้ต้อง เข้าใจนิดนะครับว่าอาวุธรองสำคัญมากโอเค ขาดอาวุธรองเนี่ยเวลาสู้แบบเผชิญหน้าเราจะลำบากสุดๆเลยครับผม โอเคไปไหนต่อทางโน้น คืออืมไปนี่มา ลุย โอเคครับผม ก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคลงเรียบร้อย โอเคครับผม โอ เค สวิตช์อยู่นี่นะครับ อ่าใช้มีดปัก เอ่อด้านขวามือของเจ้าชายเนี่ย จะเป็นทางไปต่อนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นที่เก็บไลท์อัปเกรดก็ต้อง โอ้โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เพราะว่า เดี๋ยวถึงทางเข้าเนี่ย เอาโอ้ อะไร เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต <laughs> ตายโคตรเหงาเลยครับ โอ้ ขออภัยครับ ขออภัย คือพอถึงจุดเก็บ life upgrade เนี่ย มันจะให้เราซดน้ำเพื่อให้เลือดเต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยไปต่อ โอเค อ่า sand credit sand credit นะจ๊ะ โอเค ข้างบนนั้นครับ ไปไปไป อือฮึ อ่า ไปเอาของที่ควรจะเป็นของเรากันดีกว่าครับผม ท่านผู้ชม โอเค อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เฮ้ย อื้อหือ เกือบ สุดยอดเมื่อกี้นาทีชีวิต ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเค เรียบร้อยครับผม ง่ายๆ สบายสบาย อ่า life upgrade ก็เพิ่มมาอีกนะครับ โอเค แล้วก็กลับทางเดิมครับผม โอเค ไป โอเค เดี๋ยวนะ โอ้โห
I don't like the looks of this.
อะไรนั่น มิชลีนยักษ์ อือหือ โอเคครับ บอสตัวแรกของเกมนี้นะครับผม
This thing was once a man. He was there when Kaileena died.
เขาอยู่ที่นั่นตอนไคลีน่าตาย ก็ไอตัวอ้วนๆที่เจ้าชายจะกระโดดจิ้มก่อนนะครับ แต่ถูกขัดขวางไว้โดยผู้หญิงที่ใช้แส้ อ่า โอเค ก็ ก็งานมาแล้วครับ มิชลิน ใจเย็น ลบ อืม โอเคครับผม สำหรับคนที่เล่นมาถึงตรงนี้นะครับผม วิธีฆ่าเนี่ย ขั้นแรกต้องทำให้ตามันบอดทั้งสองข้างก่อนนะครับผม อุ๊ เดี๋ยวนะ อุ๊ จะโดน จะตายอยู่แล้ว โอ โอเค มาทางนี้ โอเค โอเค โอเคครับผม แล้วก็ขึ้นไปใช้ speed kill ตรง นี้
Go for the eyes, Prince.
ตรงนี้อ่า
He cannot kill you if he cannot see you.
ไม่ให้จับโว้ย โอเค ตา อุ๊ ขออภัยครับ กดผิดจังหวะ ไม่ขึ้นมาใหม่ละ โอเค เดี๋ยวต้องใช้สมาธินิดนึงครับ ครับ ขออภัยตอน speed kill อาจจะพูดได้ไม่ ทุกจังหวะ โอเค ตาซ้ายมันโดนเราไปแล้วครับผม แล้วก็ไปอีกมุมหนึ่งของ arena ครับผม แล้วก็ไต่ไปอีกทางหนึ่ง อ่าฮะ โอเค อำนวยความสะดวกให้เสร็จสรรพเลยครับผม ตรงนี้ต้องรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทุบเราได้ อ่า โอเค มา ไหล อู้อู้โดนจับโดนจับ ไม่ยอมโว้ย โอเคตาขวาละมึงทีนี้ โอเครีบหลบออกมาก่อนครับ โอเคครับผมพอมันตาบอดเนี่ย มันจะเริ่มฟันมั่วซั่วแล้วนะครับผม พยายาม
You've robbed him of his sight. Now bring him to his knees.
โอเคโอ้โหต้องต้องเข้าด้านหลังนะครับผม ระวังการโจมตีของมันนิดนึงนะครับเพราะว่า มันฟาดเราทีเดียวเนี่ยตายเลยนะครับผม เออไม่นับตอนมันไอ้นั่นนะครับหมายถึงไอ้ดาบใหญ่ๆอ่ะ ไม่นับตอนมันเหยียบเรานะเหยียบเรานี่ไม่เท่าไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคก็ฟันจนนั่นแหละครับฟันจน ฟันจนเลือดมันหมด เลยครับ
He can no longer see you. Move in and attack him directly.
โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้เจอสองคอมโบครับไอ้บ้าเอ้ย โอเค เมื่อกี้โดนเตะไปทีนึงครับผมแล้วก็ โดนเตะไปแล้วก็อ่าโดนดาบฟันซ้ำเข้าไปอีกรอบไอ้ดาบที่มันแกว่งแกว่งมั่วๆอยู่เนี่ยทีเดียวตายนะครับผมระวังไว้นิดนึง โอ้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 โห หน้าเกือบหลุด ล้มสิวะล้มสิวะ ล้มสิฟ้า โอ้โห นี่เป็นการกายกรรมใต้ท้องใต้ท้องช้างนะครับ
His legs, Prince! Cut them!
รู้แล้วโว้ยไอ้ Dark Prince มันบอกขาขาฟันขาโว้ย รู้แล้วตูรู้แล้วโอเค เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว ดอกแรกไปก่อนเลย โอเค ดอกสอง ตายไหม เปิดหลังให้โอเค หายครับผมเรียบร้อย โอเคครับผมกลไกก็เปิดอ่าเป็นชาวเมืองที่ถูกจับส่วนหนึ่งนะครับผม โอ้เจ้าชายของเรา โอ้ ออกไปให้พ้นจากฉัน อ่าเราก็รีบหนีก่อนครับ โอเค ก็โดน Dark Prince มันบังคับเข้าร่างนะครับผม โอเค ตรงนี้ Game บังคับ
Shall I continue my I will continue my story from here next time.
save นะครับผมก็ ขอ save นิดนึง อ่าโอเคตรงนี้ต้องรีบไปเลยนะครับเพราะว่า เอ่อเลือดเราจะลดเรื่อยๆครับแล้วก็มันลดจนตายเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้ Dark Prince เนี่ยมันไม่ได้ ไม่สามารถสร้างทรายเองได้โอเค ต้องรีบไปแบบด่วนสุดๆครับ โอเค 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 ไปไปไป ไปไป
The prince fled from the arena, embarrassed by the unwanted attention, fearful that they might realize he was becoming a sand monster.
โอ้ โอ้ยเฉียวหน้าไอ้บ้าเอ้ย โอเค เก็บ ทรายก่อนครับ
But something tugged at him. The freed citizens believed he had come to rescue them.
โอเค
That people, his people, now lived when they should have died.
มา ข้างล่าง นั้นไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องไป <laughs> ผมลองไปดู แลตายครับผม
This was just invention.
โอเค
His thoughts had been only of reaching the vizier and exacting revenge.
เอา โอ้โอ้ตาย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 แล้ว ตายแล้ว
Perhaps now the prince would remember he once fought for something other than his lost honor. It was simply too soon to tell.
มัวแต่โลภครับผม เก็บทรายอยู่ โอเค เก็บข้างนอกก็ได้ อ่า โอเค ไปครับผม โอเค ถึงตรงนี้ คือตอนกระโดดของ Dark Prince นี่ผมชอบมากนะ รู้สึกมันผาดโผนกว่าเจ้าชายประมาณ สองสาม เท่าได้ ทำให้เป็นอะไรที่มันมาก โอเค คือด้วยระยะทางกระโดดที่ไกลกว่า แล้วก็การใช้พวกอุปกรณ์ช่วยอะครับผม ทำให้มันน่าสนใจ โอเค โอเคครับผม ลงแหล่งน้ำเราก็กลับร่าง อ่า โอเค ไปกันต่อเลย ให้ไว ให้ไว โอเคครับผม cutscene ไงครับ น้ำหยดแม่แม่ โอ้ อืม มา โอ้ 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 ธนูครับ เออ เออ ใครเอ่ย อ๋อ
Well, look at that.
เฮ้ย ดูสิ
Farah!
ฟาร่า
How do you know my name?
คุณรู้ชื่อฉันได้ไง เออ ใช่เออ
I...
I eagerly await your response.
ผม
I have heard tales,
ฉันได้ยินเรื่อง เล่า
wondrous tales of a beautiful
เรื่องเล่าเกี่ยวกับ
and brave princess of India.
ผู้หญิงที่สวยและกล้าหาญของ
One who has traveled to Babylon seeking to punish an evil vizier who has caused her great distress.
อินเดีย โอเค
See? Now she's going to kill us.
<laughs> โอเคครับผม
How in the world have you managed to survive this long?
ได้รอดมานานขนาดนี้ได้ไง
Luck, stranger.
ลาก่อนคนแปลกหน้า โอเค คือผมรออยู่มันจะพูดไหม มันจะพูดแทรกไหม <laughs> ไม่พูดผมจะได้อธิบาย นั้นต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ ต้องรอให้มันหันไป อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอ speed คิวกัน โอเค ไป ตัวนี้ตัว ก็คือ เอ่อ เผื่อใครยังไม่ได้ดูภาค Warrior Within นะครับ แล้วก็ไม่ทราบเนื้อเรื่องมาก่อน คือว่า ภาค Warrior Within เนี่ย เจ้าชายได้เปลี่ยนแปลงเส้นเวลาไปแล้วนะครับผม ทำให้ฟาร่าที่ควรจะรู้จักเราในภาค Sand of Time ซึ่งเป็นภาคแรกเนี่ย กลายเป็นไม่รู้จักเราเลยครับผม เออ ไม่รู้จักเลยอะ่ะ เหมือนเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก แต่เราอะข้ามเส้นเวลามาเจ้าชายนะครับ แล้วก็เลยจำได้ โอเค มา
She called me stranger.
เธอเรียกฉันคน แปลกหน้า
She remembers nothing of our past together.
เธอจำ
Because it never happened. You know, no sands of time, no Azad.
อ่า
You get the vizier, but you lose the girl. It doesn't matter. We're better off without her. Or have you forgotten? Maybe a few arrows in the back will help stir your memory.
We must catch up with her.
Fair enough, though I suspect you and I want very different things from the girl.
โอเคครับผมก็เมื่อกี้เจ้าชายก็บ่นๆนะครับว่าเธอจำอดีต ที่เคยทำร่วมกันในภาค Sand of Time ไม่ได้เลย Dark Prince ก็เลยเสริมว่าแน่นอนเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้น นายเปลี่ยนแปลงเส้นเวลาไปเรียบร้อยแล้ว อ่า เท่ากับว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ควรจะเกิดมันไม่เกิดแต่ความจำเราอะยังอยู่ไง ก็เป็นอย่างนั้นไปครับผม โอเคเดี๋ยวผม double kill แป๊บนึง โอเค หนึ่ง สอง สาม ปิด job โอเค เรียบร้อย เอ่อ อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมแถวนี้เนี่ยต้อง speed kill เพราะว่า เห็นในเสาแสงที่เป็นทรายข้างล่างไหมครับผม ไอ้ตรงจุดนั้นน่ะ ถ้าศัตรูรู้ตัวก่อนครับ เอ่อ ถ้าศัตรูรู้ตัวก่อนนะ มันจะ โอ้ โอ้รอดไป นึกว่ามันรู้ตัวแล้ว โอเค ปิดจ็อบ อ่า คือไอ้เสาตรงเนี้ย อ่า ถ้าศัตรูรู้ตัวก่อน ก่อนเรา speed kill เนี่ย มันจะเรียกทหารออกมาเรื่อยๆครับผม คราวนี้บรรลัยเกิด เท่ากับว่าเราต้องเก็บทหารที่โผล่ออกมาทั้งหมดครับผม เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่าเก็บออกมาทั้งหมดหรือเก็บเฉพาะ ไอตัวที่เป็นนายกองเมื่อกี้ครับผมที่ต้อง speed kill มันสามรอบเนี่ย โอเค เมื่อกี้เราได้ท่า Eye of Storm นะครับผม ท่าหากินหลักเลย โอเค โอเค งานหยาบแล้ว โอเค ถ้า ถ้าศัตรูเยอะขนาดนี้นะครับ แนะนำว่าเก็บไอตัวธนูก่อน เพราะมันเป็นตัวทำเราเสียจังหวะเลยครับผมปุ๊บ โอ้ โอ้ มึงยิงไปกี่ดอกแล้วไอ้บ้าเอ้ย ขออภัยครับที่เงียบๆเมื่อกี้ พยายามจับจังหวะมันอยู่ โอ้ยไอ้หือ กี่ปาดาบอัดหน้ามันนะครับ โอเคตัวข้างล่างช่างมัน โอเค รีบไปกันเลย อ่า โอเคเรียบร้อยครับผม อ๋อฮะ จุดนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ขอสดน้ำแป๊บนึงนะ
Should I continue from here when you return?
โอเคครับผมเก็บอาวุธต้องขึ้นทางนี้ โอเค มา โอเคออกทางนี้ครับผม
You still have feelings for her. Admit it.
Farah and I went through so much together. Though she may not remember, I can never forget.
โอเคครับผมเมื่อกี้ ดาร์กปินก็แซวนะครับว่านายมีความรู้สึกดีๆกับเธอ อ่า ก็ เจ้าชายเราก็บอกว่าเราผ่านเรื่องอะไรด้วยกันมาเยอะ อ่า โอ้เห็นไหม แม่งเห็นน่ะ น่ะแม่งกระโดดเป็นลิงเป็นข้างเลย โอเคครับผม ต้องยอมโดนครับดอกนี้ หลบไม่พ้นไง จำไม่ได้ไม่ให้มันเห็นยังไงวะโอเค โอ้
The Dagger of Time.
กิจแห่งเวลา
How did you come to possess that?
Here we go again.
เอา ลองอีกครั้ง
I took it from the Vizier.
<laughs> ฉันได้จากวิเซีย
That traitor. He murdered my father, enslaved my people, imprisoned me, and all in the name of becoming some kind of god.
I know too well what he is capable of, but I intend to find him and punish him for what he has done to my kingdom.
You are the son of Shahraman,
อืม
the Prince of Persia?
อื ม
And you are the daughter of the Maharaja.
อืม
We both seek the same thing. Perhaps we should journey together.
Perhaps. Provided you can keep up.
I grow tired of her little tests.
ฉันเริ่มเบื่อ การทดสอบนี่แล้ว
It is simply her way. I assure you, she will prove a valuable ally.
โอเคครับผม ก็เมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนเป็นการแนะนำตัวกันคร่าวๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอหลบแป๊บนึง อ่า ก็ฟาร่าเนี่ยถามเราว่าเราไปได้กิจแห่งเวลามาได้ไง โอเค โอ้ ผมผิดจังหวะ <laughs> จะ speed Q ไปปามีดเฉยเลย โอเค ขออภัย ก็เอาจนตายเลยแล้วกัน อ่า อ่า เรียบร้อยครับผม ก็ เราก็บอกว่าได้มาจากวีเซีย อืม โอเค ได้มาจากวีเซียนะครับ โอเค อ่า ฟาร่าก็บอกว่าวีเซียฆ่าพ่อของเธอ ชื่อมหาราชาเป็นราชาแห่งอินเดียครับผม แล้วก็ฆ่าคนของเธอแล้วก็จับเธอขังไว้ เจ้าชายก็บอกว่า เราก็ต้องการสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ก็คือฆ่าวีเซีย เพราะว่าเจ้าชายเนี่ยอยากให้วีเซียชดใช้กับสิ่งที่มันทำกับอาณาจักรเปอร์เซีย อ่า ฟาร่าก็เลยรู้ว่า อ๋อ เราคือเจ้าชายแห่งเปอร์เซีย บุตรของซาลามานครับ ราชาซาลามาน ราชาองค์ปัจจุบัน
All right.
โอเค
I'm impressed.
โอเค ฉัน ประทับใจมาก
I suppose it is wise to work together. There is strength in numbers, after all.
I'm glad you've come around.
Just don't make me regret it. Now let us find the Vizier.
โอเคครับผม อ่า ก็ฟาร่าก็บอกว่าโอเค มันเกิดเรื่องแปลกๆมาเยอะแล้ววันนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรถ้าจะทำงานร่วมกันเพื่อล่าวีเซียนะครับผม โอเค อืม อ่า โอเค ลงมาทางนี้ นี้มีอะไรไหม ไม่มี อ๋อ ขึ้นไปทางนี้ โอเค ชึบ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 อ๋อฮะ โอเค ยาวไป ยาวไป โอเค
With the Dahaka defeated, the prince was slowly regaining pieces of his former self. The pressure and desperation which once drove him were gone. Grim as things seemed, there was now hope. Hope that peace could be restored to the land and to our tortured hero. But the vizier's army still hunted him, and they grew more determined by the hour.
โอเคครับผม Overvoice เมื่อกี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า เอ่อ เจ้าชายเนี่ยกลับมาจากเกาะแห่งกาลเวลาโดยการฆ่าดาฮาก้าเนี่ยก็อยากกลับมาในฐานะวีรบุรุษนะที่เปลี่ยนแปลงเวลาได้ แต่ผลกระทบก็อย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นเกมมาจนถึงตอนนี้ครับผมก็คือว่า ยิ่งเปลี่ยนเนี่ยกาลเวลายิ่งยุ่งเหยิงขึ้นเรื่อยๆแต่ข้อดีก็คือเจ้าชายเรายังไม่ยอมแพ้ครับผม โอเค อ่านี่เป็น cutscene นะครับ
What?
โอ้
What is that thing?
สิ่งนั้นคืออะไรอ่ะ
It's the Vizier.
มันคือวิเซีย
What's happened to him?
เกิดอะไรขึ้นกับมัน
Something terrible.
Something wonderful.
บางสิ่งที่เลวร้าย
Wait!
เดี๋ยว
No!
ไม่
Be happy that he is gone. You never would have stood a chance.
Oh, how silly of me. You're right. Perhaps we should surrender, or turn away and leave the city. I know a lovely little island just a few weeks' journey from here. I'm sure by the time we return, this will all be sorted out.
If it comforts you to mock me, then by all means continue. But you are so focused on killing him, you've thrown strategy completely out the window. You could have died.
I suppose. But now we need to find a way to enter the temple. We're wasting time here.
That seems to be our best bet.
อืม โอเคครับผมก็เมื่อกี้นะครับก็เจ้าชายเนี่ยจะไปฆ่าวีเซียเลยแต่ฟาร่าก็ห้ามไว้ก่อนบอกบุกเข้าไปตรงๆงั้น <laughs> อยากตายห่าใช่ไหม <laughs> เจ้าชายก็บอกอ๋อเหรอ จะให้ฉันจากไปอย่างสันติใช่ไหมเราไปด้วยกันแล้วก็ออกนอกเมืองนี้ไปแล้วก็ลืมเรื่องทุกอย่างทั้งหมดเลยฮิว อะไรก็ว่ากันไปนะครับคือประชดนั่นแหละ ฟาร่าก็บอกคิดดีๆก่อนจะฆ่าคนน่ะฆ่าไอ้ตัวแบบนั้นน่ะคุณจะปีนเข้าไปห้องหน้าต่างเอา ปีนเข้าไปทางหน้าต่างห้องนอนเอามีดจ้วงมันเหมือนคนธรรมดามันเป็นไปไม่ได้หรอก
Stop wasting time!
โอเค <laughs> จากปินก็บอกเลิกยืนอึ้งสักทีโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัดจบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย ถ้าเอ่อ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย ผมและเจ้าชายขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่